ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกคนนะคะ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับที่ได้ฟังนี้นะคะ ซึ่งพวกเราก็จะได้น้อมรับคำแนะนำและก็ข้อสั่งการของท่านไปปฏิบัติต่อไปดิฉันก็ขอ รายงานสรุปนะคะ ข้อมูลทั่วไปของอำเภอ แล้วก็ท่าน หัวหน้าสถานีตำรวจ ภูธรค่ะบนซึ่งเป็นเขตเทศบาลตำบลสองแห่งเขตองค์การบริหารส่วนตำบลสองแห่ง มีจำนวนอย่างนี้นะคะการจัดการถังขยะเปียกลดโลกร้อนไฟฟ้าเรียนประสงค์เนี่ยอำเภอหนองมะโมงดำเนินการในภาพรวมแล้วทั้งสิ้นคิดเป็น เก้าสิบหกจุดสาม ต่างก็คือ กิจกรรมบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองกิจกรรมเอามื้อสามัคคีซึ่งตรงนี้จะมีรถ ผ่านมากการจราจรค่อนข้างกว่าที่อื่นความปลอดภัยทางถนนของอำเภอหนองมะโมงด้วยค่ะ จบการ
และส่วนราชการของอำเภอทุกคนนะครับ วันนี้จะใช้เวลารบกวนท่านไม่มากไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็อยากจะพูดแนวทางที่อยากจะทำนะครับ คือผู้ว่าราชการ สิ่งนี้มันสุดท้ายมันจะสะท้อนถึง ประชาชนนะโดยรวมนะครับ ก็ขอขอบคุณที่มากัน พร้อมหน้ามาก สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกว่ายาเสพติดมันเป็นตัวทำลายทรัพยากรมนุษย์ถาวรนะ จะต้องดูแลบุตรหลานของท่านเนี่ยให้ดีที่สุดอย่าเข้าไปสู่กระบวนการเสพ เพราะเมื่อไหร่เสพนานๆเข้าจะกลายเป็นบ้านนี่คือนรกเลยนะ มันคือนรกเลยนะเพราะว่าหนึ่ง ของก็หาย อนาคตก็ไม่มี
ที่เห็นเนี่ยอันนี้เป็นน้ำเต้าค่ะเพาะไว้เองเตรียม
เลยต้องตัดสั้น
จากมะระจีน
คณะ
อันนี้คะน้าเด็กดูอะค่ะ
คณะดูว่าแค่ถุงนี้ก็ขึ้นได้แล้ว
ค่ะ จะใช้ใช้ถุงนี้ก็ขึ้นได้แล้วก็ใช้กระถางแบบนี้ก็ทำได้
ขึ้นช่ายสวย
จ้ะอันนี้ที่เรากินแล้วเราก็ตัดแล้วก็มาช่วยก็เอาไป อสมก็เอาไปค่ะ
อ่อนอ่อน
กินกินได้เลยค่ะเพราะว่าที่นี่ปลอดค่ะเป็นวิทยากรสอนเรื่องกินสดได้เลยอันนี้จิ้มน้ำพริกค่ะ
กินสดได้เลยเหรอ อันนี้มันยังมีหนามอยู่นะ
มีหนามไม่ต้องกลัวเพราะว่าเขาป้องกันตัวเองค่ะ
ไม่ป้องกันคอผมด้วยไง
มา อันโน้นกล้วยหอมค่ะ
ระวังยางมันนิดนึงนะมันมียางอยู่
ยางตัวนี้ไม่เป็นไรนะจ๊ะ อันนี้ก็ปลูกคะน้า คะน้าถ้า แค่เห็นว่างแค่ตรงนี้วันนั้นเก็บไปยี่สิบห้าถุงถุงละยี่สิบบาทห้าร้อยค่ะว้าวกว่า
แล้วปุ๋ยปุ๋ยก็ไม่ต้องซื้อเพราะทำเอง
จ้าเพราะว่าเราเราใช้ปุ๋ยแต่เดี๋ยวนี้
อ๋อ
แล้วก็
เป็นสารชีวะ
ค่ะ พอเราเราต้อง ฉีดหมุนเวียนนะคะอย่าง จ้ะ แล้วก็เขามีธนาคารน้ำด้วยแล้วเราทำธนาคารเปิดด้วยค่ะ
งานใต้ดินด้วย เต็มเพอแล้วเอาไปเอาไปแก้มไหม
หนูก็มี เอ๊ะ
คั่วไหม คั่ว คั่วกับเกลือนี่ไม่ได้นี่หนอนแมงมันไม่ใช่ว่ามันจะย่อยสลายได้เองต้องมี
เดี๋ยวพอนั่นแล้วถ้า
แล้วได้ใช้เป็นปุ๋ยพืชสดไหม
ใช้ค่ะเพราะว่าหนูทำทำปุ๋ยเป็นหมดเลยตอนหลังไข่เพราะว่าไก่จะไข่ช่วงสายๆค่ะ
สวยดี มันก็จะเข้าไปไข่เนี่ยมีไข่อยู่นะ
จ้า มีสิบใบค่ะ
โอ้เกือบแผงพอดี
ค่ะเกือบแผง
มันอันนี้มันเกินกินแล้วนะ
จ้าแล้วก็ตัดกระถินกล้วยถ้าสุกมันลูกรีบๆก็เอามาให้ไก่กินค่ะทั้งไก่ทั้งปลาค่ะ
อ๋อ ลด ลดเรื่องเอาเอาเอา อย่างเงี้ยมาเลยไม่ไม่คือของของเมื่อกี้ก็คือว่าอันนี้เป็นลูกมือ
จ้าอันนี้ลูกกลุ่มค่ะเพราะกลุ่มหนูสดบชปุ๋ย
ลูกกลุ่ม อ้าวฝรั่งสั่นก็มาแล้วนี่
มาค่ะ
ความรู้เนี่ยให้คนอื่นๆทำต่อ นะครับขอบคุณมากเลย
ก็ก็หลายหน่วยงานที่เชิญไปเป็นวิทยากรนะคะ
ปล่อยปล่อยรวมเลยครับท่าน ประมาณไปเดียวเหรอ ผมกลัวจะไอ้กระมังไปด้วยดิ
เพราะว่าเยอะ
ไม่เวลาให้อาหารพอดีใช่ไหม
อันนี้ซื้ออันนี้ของ ตำบลก็สนับสนุนมาค่ะ
กินปลาตะเพียนปลากินพืชไม่ใช่เหรอ
กินพืชค่ะเพราะว่าน่าตัดหญ้าแล้วก็จะเอาของไว้ ให้ให้กินค่ะ
อืมใช่ใช่